นี่ครับ อืมเรียบร้อยครับอย่างนี้แชงคูด หยอตบครับหนึ่งทีกลางวันพวกจิ๊กไปทำงานแน่นอนเลยคนดูนะอื้ออื้อ เดี๋ยวออกมาเลยเจอแต่บอสเนี่ยเต็มเลย ป๊าบเรียบร้อย แทง โคตรตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่โยวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้มือถือประจนภัยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีให้เล่นทั้ง iOS และก็ Android นะมาวันนี้เราจะมาเล่นแบบไต่แหลงโชว์ตรึงโชว์ก๊อตหน่อยเออไม่ได้ไต่แหลงนี่มาแบบโต๊ะแบบพวกไอ้จิ๊กโชว์ซะหน่อยนะคุณดูนะเฮ้ย เอาเว้ยเอาซะหน่อยเว้ย เดี๋ยวพี่จะได้รู้ว่าผมน่ะโหดขนาดไหน เฮ้ มาดิมาดิ come on man <coughs> ความว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตาเออแฟรงกี้ คาตาคุริเราโคตรโหดอะคนดูนี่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  แทงสวย เย้ come on baby ปิ้วปิ้วปิ้วอ้วแลกกันแลกกันคนดู เวงนี่เลยครับสวยจิ้ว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  skill สามอือตบปักปัก ปักกับปั้นแอร์ซื้อ มาว่ามาว่าโกตรีโกตรึง บากอู้ อือหุยไม่โดนเฉย อืออืออือ สวยนี่ จับเวียงอือ ผลโมจิโมจินี่แน่มาดิมาดิ เรียบร้อยครับ เว้ยแฟรงกี้ไฟโตรเรียบร้อยครับอือ เรียบร้อย <laughs> แฟรงกี้งั้นเหรอแกโดนอ๋อ คาตาคุริผลโมจิโมจิกระโจกนี่แน่ โคตร Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เติมโคตรอันตราย ล่วงหน่อยครับ <coughs> ง่าย สวยอุ้ย อือ แทง ยิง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 นี่จิ้มยิงยิงยิงเออ โดนหนวดดำดูดนะคนดูนะรวม สวย นึกว่าโดนนะดิเมื่อกี้นี้ไม่โดนเฉยเลยเอ้า อือทิมไปก่อน ความว่างเปล่าอุ้ย เฟสฟแฟก สวย โอ้โหเจอฮากิสังเกตเอาไปกิน โต๊บครับบักบักบัก อืม ไม่ใช่นายคนเดียวหรอกนะที่ใช้ฮากิสังเกตเป็นน่ะคาตาคุริ นี่สวยครับจิ้ม เกิดตรึง เอาว่ะเอาว่ะ โหดจัดจัด จับครับเวียง สวยทิมอู้ ปีซ่าสลัด สลัดบาร์ นี่เลยครับเป็นไงล่ะยิงยิงยิง แทงยิงยิงเย้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ ฟ้าหลบได้ครับเป็นไงล่ะ นี่ครับ อืมเรียบร้อยครับอย่างนี้แชงคูด หยอตบครับหนึ่งทีกลางวันพ่อจิ๊กไปทำงานแน่นอนเลยคุณดูนะอื้ออื้อ เดี๋ยวออกมาเลยเจอแต่บอสเนี่ยเต็มเลย ป๊าบเรียบร้อย แทง โคตรตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่ เอาอ่ะเอาอ่ะเรียบร้อยฮะ ชั่วโมงแมน โอเคมาต่อไปครับเดี๋ยวรับของก่อน เย้ very good ไปลุยต่อครับ ปกติไม่ไม่ได้เอาตัวมาเล่นขนาดนี้นะคนดูนะบอกเลย นี่แบบที่แบบเอามาแบบกะแบบจะรีบเก็บเก็บของไงเพราะว่าจะต้องไปสุ่มจินเบให้เรียบร้อยก่อนเฮ้ยโอ้โหรอบนี้วัดได้เฮก เจอตรึงแน่นอน เอาดิเอาดิ น่าจะยากอยู่นะรอบนี้ผมคิดว่าเพราะเราเจอคนแล้ว เออฮารุจิซุนสวย จับ เวียง สวยอุ้ย อือยิงยิงยิงสวยครับ เอาดิเอาดิ นี่ เอาดิเอาดิ อือสวย อ่าเรียบร้อยดิครับ อย่างนี้ บักบักบัก เออ ยูลสโนปั๊บ เบ้งเบ้ง อือ สวย อุ้ย เอ้ยจังหวะมันพอดีเลยมอเจาะโอ้โหโห อือตายได้เลยนี่คนดูอย่างนี้ ตายไหมวะ ถ้าไม่มี skill สามผมไม่ตายนะ เอ้ยเกือบตายแม่งเอ้ย กูจะรู้อ่ะจริงๆ อือ โอ้ยเรียบร้อยได้ไงวะเฮ้ยคนดูแปลกมากเลยนะเว้ยเราเปิดก่อนนะทำไมเราทำไมเราเปราะบางจังเลยวะ นี่ สวย มึงก็เวอร์ เอารู้จิซึน เอ๊ดูตัว เออ นี่เลยครับสวย เออ ลวงสักที มาดิมาดิ สวยเนี่ยแหละ เออเนี่ยเนี่ยซับซับติด นี่นี่เอาดิเอาดิ สวยครับ ตัวแก้นะรู้หรือเปล่าตัวแก้นะนี่รู้หรือเปล่าหือ นี่เนี่ยครับ มันจะฮาคีสังเกตมันจะฮาคีสังเกตอืม ฮาคีสังเกตเหรอจะฮาคีสังเกตเหรอ สวย นี่เนี่ยครับเรียบร้อยอือ อือ อะไรหรอนี่แหละคาตาคุริอย่างนั้นเหรอ แกน่ะได้ตายไปแล้ว อือ เอาดิเอาดิ ความว่างเปล่า ที่ <laughs> เต็มไปด้วยน้ำตา <laughs> บอกแล้วว่ายากเอาตัวมาแก้นะผมว่าตัวมามาแก้คาตาคุริล้วนๆเลยนะนี่คนดู สวย อือ สวยครับ นี่ดิอะไรหรอ อือ สวยถีบออกไปก่อนนะคนดูนะให้มันได้ระยะก่อน อุ้ยโหไม่ถึงได้ไงวะโอ้โหเรียบร้อยแล้วคนดูอย่างนี้ เออ ถือว่าสูสีถือว่าสูสีพอได้พอได้อยู่ พอได้เสียพอได้เสีย เอ้า นี่เลยครับทุบเลย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เอ้ย นี่ดิ นี่ดิ เอาดิ ตีติดก่อนตัวทีว่ะพี่ อุ้ย อะไรวะเฮ้ย อ้าว นี่เนี่ยครับ สวยเรียบร้อยครับ จัดชุดใหญ่เลยครับอืม โอ้ยมันพอดีเป๊ะเลยกับที่มันกดมั่ว มันเลยติดเราพอดีด้วยนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้ โอ้โหโอ้โหตายแล้วนี่เฮ้ย ถ้ามันพุ่งไปไม่โดนแล้วมันกดมั่วพอดีนะไอเนี่ยมันกะแบบว่าจะแบบว่าเฮ้ย มันกดมั่วพอดีอะตอนที่ช่วงที่เราแบบพุ่งไป ผมนึกว่ามันไม่มีไง skill skill สามนะแม่งสึกมีเฉยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณดู พลาดนิดหน่อยพลาดนิดหน่อย ลุยต่อครับ เกมเนี่ยกดไม่ค่อยติดในเกม ping หรือเปล่าหรือเซิร์ฟ ping หรืออะไรวะเนี่ย มา อ้าวรอบนี้ง่ายไหมนี่คนดู รอจินเบโลกใหม่โคตรตึง นี่เอื้อ อ้าว ได้แลกอยู่ได้แลกอยู่ สวย ยิงยิงยิง มาดิมาดิ นี่นี่นี่เอาดิ สวย แทงยิงยิงยิง เย้ กดโมจิโมจิก่อนนะคนดูสวยครับ นี่เอากิน ตรบปรักปรักปรัก อืมอือ อย่างรออย่างตรึงไม่ถึงได้ไง ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยน้ำตา จะเกิดในคำล่ำลา แป้ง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 มันเจอใจไว้ก่อนเออ ยิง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 สวยครับ ปัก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 โอ้คาตาคุริเราโหดจัดเลยนะคนดูผมบอกเลย นี่แทงสวย โอ้เป็น step เป็นเป็น step อะไรเป็นเป็น step เป็น step แล้วเต็มระบบอืม บักบัก อือ จับก่อนครับอุ้ยนี่แน่ สวยครับ อือพุ่งยิงยิงยิง แปะแปะล่วง โอ้พี่โคแม่งตรึงเกินโคตรตรึงเลยครับพี่ แน่นอนครับน้องมันต้องชมว่าพี่มาทุกวัน จับ เหวี่ยงก่อนเลยจินเบย์อย่างนั้นเหรอ เออพุ่งยิงกระสุนครับ แทงยิงกระสุนโมจิอีกรอบหนึ่ง ปั๊บจับก่อนครับ ยิงปักปักปัก เอาเว้ยเอาเว้ย สวย อุ้ย หมัดกายภาพน้ำ <laughs> เอาดินี่ไปไหนแล้วอุ้ยผมได้เฉยป่ะ โบะโบะ โบะไปไปเฮ้ย สเต็ปอะไรอะคนดูไม่เคยเห็นสเต็ปวิ่งหนีวนๆเออ เออยิงกันหน่อยเอ้ยโดนไฟช็อต สวยนี่แน่เออ ตรึงจ้าตรึงจ้า เสียดายนะเราไม่ได้เจอคนนะถ้าเจอคนเนี่ยแบบมันจะมันจะง่ายกว่านี้หน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเอาเว้ยความว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา เก็บมาหนึ่งอันโอเค นี่นะภารกิจเรามาแล้วไปทำภารกิจเสริมนิดๆหน่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ให้มันแบบซิด ขมอนแมน มาเว้ย ไปอ๋อเกม อือ อือ ถึงจะจ้าเลยครับพี่
ルフィはいいやつだろ。
ดียาสดาโด ตรอเลยเลยตรอเลย มา อุ้ยแมงอะไรเนี่ยแมงแมงบินไปบินมา ตบแมงอยู่นั่นแหละ มาเว้ยโอเค เว้ย ไอแมงตัวนี้เนี่ยมันยังไงวะเฮ้ย มาเอ้ยคนละอันอันนี้เก็บสองอ่าอันนี้ very good สวยครับได้แล้วคนดู good boy ก้อยบูท เอ๊ะมันมีอ๋อนี่เราเล่นไปแล้วเรียบร้อยฮะ สุ่มตัวสุ่มตัวนี้ level up ดา level up up ดาอะไรดา สวยเดี๋ยวมาสุ่มตัวจินบีสักหน่อยนะคนดูนะ ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกกี่รอบก็ไม่รู้คนดูว่าแต่เฮก สองใบแล้วกัน โอเคเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยกูจะรู้อ่ะเนี่ยคนดูแม่งได้อย่างยาก พี่จะเอาลีดการันตีผมขนาดนั้นเลยเหรอฮะ โอ้ย กี่ใบไหมนี่ เหลือกี่ใบเหลือสี่ใบ <laughs> กูจะลองอันนี้ได้เท่าไหร่วะสองหนึ่งสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดเออพอดีเลยเว้ยอ่ะ สี่ใบพอดีสวย ติดไหมนี่ ไอแมงตัวนี้มันยังไงวะ อ้าว สวย เอาดิคนดูได้ไหม เฮ้ย ออกสักทีจินเบ วัดไรเฮก รูฟี่กินนาโร่นี่ จินเบร่างนี้แบบผมผมมีผมหลังด้วยนะชุดเหลือง เกิดเริงโคตรก๊อตโคตรอันตรายสวยครับพี่ ได้มาแล้วเว้ย โอ้กว่าจะสุ่มได้นะท่านผู้ชมนะกูจะรู้อ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย